โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง openchat นะ
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็วันนี้จะมากับคลิปแนวทางการแก้ไขกับปัญหาของสาย พี วี พี RTA ที่แม่งโลกแตกจริงๆ หลังจากที่เกมได้ปล่อยไอหมาออกมานะฮะ แล้วมังกรแม่งก็ดูจะช่วยอะไรไม่ค่อยจะได้ นะ มังกรเนี่ย เหมือนจะช่วย หวังว่ามันจะมาช่วย แต่สุดท้ายแม่งก็ มังกรมันไม่ใช่ทางออก มังกรเป็นตัวตีตาม เอช พี Attack แล้วก็ Attack คือแบบ อืม แล้ว อ่ะ ไอ้นี่ อาจจะช่วยได้บ้าง เออ คือช่วย ช่วย ช่วยฆ่าหมาได้บ้าง แต่ถ้าหมาติดปีกฟ้ามาเมื่อไหร่ก็คือ ชิหายเหมือนกัน มากับคีน่าเงี้ย ไอ ไอ ไอหมาธาตุอะไรนะ ธาตุ ธาตุน้ำป่ะ หรือธาตุไฟนะ ที่มันปีกตัวเองได้ เอ่อ ชแดม น่าจะใช่นะ เนี่ย หมาธาตุไฟทุกยี่สิบสี่วิ ติดปีกตัวเองสิบสี่วิ ถ้าไม่มีลบบัฟไป สิบสี่วิ รวมกับ skill คีน่าก็คือ พอดีอะแทบไม่เหลือช่องว่างให้ใช้ skill ซี ซี ใส่ แล้วมังกรก็จะทำอะไรไม่ได้ เออ เพราะฉะนั้นไอเสือไฟเนี่ยปัญหาจริงๆนะ คือพอเล่นจริงแล้วอะตอนจังหวะที่เรา draft ตัวเล่นกันอะ เราต้องหาตัวลบ debuff เราต้องมีตัวล่อ คือ คือมันต้องมีตำแหน่งเพิ่มมา คือตำแหน่งตัวล่อหมา ตัวล่อหมาไปแล้วหนึ่งอะสมมตินะ ตัวล่อหมาเราเป็นแพนด้าลม แพนด้าลมล่อหมา เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องกด อ่ะ ตัว heal หนึ่งตัว สมมุติว่าเป็น พาราลม สองตัวแล้ว อีกตัวนึงก็ต้องเป็น damage เปล่าวะ คือเราจะหวังพึ่งจาก damage แพนด้าลมหรือ หรือไง คือแพนด้าลมอาจจะตายก็ได้นะ แล้ว แล้วเราจะชุบยังไง คือถ้าเกิดคุณเล่นเป็นโซลต้าหรือเล่นเป็นออเบีย คุณอาจจะไม่ต้องคิดเรื่องนี้ เพราะว่าตัวคุณเองคือ damage อยู่แล้ว แต่ถ้าคุณเล่นเป็นคีน่า อย่างผมเล่นคีน่า มันต้องมี damage อะ damage แพนด้าตัวเดียวไม่พอ แล้วก็ แพนด้าอาจจะตายก่อนที่จะได้ทำ damage มากพอที่จะฆ่าได้ หรือ เคยที่จะใช้แพนด้าลมฆ่าหมาได้ แต่สุดท้ายผมชุบไม่ได้แล้วเหลือผมตัวคนเดียว ก็คือเหลือผมกับพาราลมอย่างเงี้ย แม่งรอวันตายอ่ะ แล้วโดนแบนอาวุธมืดก็คือชุบไม่ได้ ก็อ้าวแล้วทำไงอ่ะ อีกตัวหนึ่งมันไม่เป็น damage ก็อีกตัวหนึ่งเอาไปเอาแบบเอาออไฟไปลบ buff อย่างเงี้ยมันก็ก็รอวันตายถูกปะ เพราะฉะนั้นตัวลบ buff มันก็เลยมีปัญหาอีกที่เล่นไงวะ เออ ซึ่งสถานการณ์ที่ผมจะมาทำเปิดให้ดูวันนี้อาจจะไม่มีสถานการณ์ปีกฟ้าหรือมีไม่รู้ผมจำไม่ได้คือผมจำไม่ได้ละ แต่ผมใช้คีน่าข้อดีของคีน่าคือใช้อาวุธลมลบลบปีกได้ แต่ก็ต้องลุ้นๆเอาได้บ้างนะ ซึ่งคลิปวันนี้มีทั้งหมดสี่คลิปผมจำไม่ได้ด้วยเป็นคลิปอะไรบ้าง แต่ถ้าจำไม่ผิดจะมีลิงแสงคลิปหนึ่ง ซึ่งผมเข้าใจแหละว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะมีลิงแสง แต่ก็ขอว่าเป็นคลิปแนวทางแล้วกันเนาะ ซึ่งคุณอาจจะใช้ตัวอื่นในการลบ buff แล้วทำ damage ได้ ซึ่งในเกมแม่งมีน้อย ในเกมมันมีน้อย เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่ทำ damage ได้แล้วมีลบ อ่า รีมูฟ อ่ะ อันนี้คือตัวที่สามารถลบ buff ได้ทั้งหมด แต่ไม่ได้หมายความว่าทำ damage ได้นะ ซึ่งคุณจะเห็นว่ามันมีไม่เยอะ ฟีนิกซ์ลมดี ฟีนิกซ์ลมดีเลย ฮานาริน ส่วนมากคนบิวฮานารินเป็นสาย พี วี อี เนาะ พอจะมาสาย พี วี พี มันก็จะเล่นยากนะครับ อันนี้เป็น block benefit นี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รีมูฟ benefit อันนี้ดิ เออ ก็ว่าแปลกๆ เนี่ย ลิงเหรอ นกแก้วไฟ อืม แวนน้ำ แต่แวนน้ำก็จะบางๆไปหน่อยหนึ่ง กาโร่ กาโร่ กาโร่เป็นหนึ่งในตัวเคาน์เตอร์ที่ดี ที่ดี เพราะว่าตัวเองตีแรงแล้วมัน fear ได้นะ ว่าแต่ลบ buff skill ไหนเนี่ย ลืมไปหมดแล้ว คลืนหมด มันลบตอนไหนอะ ulti เหรอ อ๋อ ต้องอยู่ใน Awaken State เนาะ เราใช้ skill นี้จะมีลบ ใช้ skill สองถึงจะมีลบ ลบ debuff ในคลิปมีไหมจำไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ก็อันนี้ดาบนะ แต่ผม อ่ะ ผมแบนไฟนะ คีป ส่วนมากเจอคีปผมแบนไฟ เขาได้ดาบแรกไปนะ เขาเอาพาราลมมา ผมก็เลยเอา ผมเอาเจนอสมากับพาราไฟ เขาเอากาโร่มาเนาะ กับอแสง เอ๊ะ นี่กูเจอเสือไหมเนี่ย อ๋อ เสือสองตอนท้าย อแสง ก็คือผมจะกาโร่คีแสงก็ได้เนาะ แล้วก็ลิงแสงก็เป็นตัวเคาน์เตอร์ที่ดี เขาน่าจะแบนลิงผม เปล่าวะ จำไม่ได้ เออ แบนลิงจริง ตอนนี้ผมกลัวกาโร่เขา เพราะว่าเจนอตต่อยอ่ะสามารถติด stun ทะลุอมตะของพาราได้ นี่กำลังวัดใจเลยนะว่าเขา คือถ้าผมแบนนกแก้วไปเขาต้องแบนกาโร่ น่า คือถ้าเกิดเขาไม่แบนกาโร่อะแล้วผมไม่มีนกแก้วอะผมก็ชิบหายเหมือนกัน เออ ตรงๆเลย อันนี้คือการแข่งดับของ RTA ที่แบบแม่งสนุกจริง อ่ะ ไฟมาครับ เสือลุมตีที่เจนอตเป็นหลักครับ แล้วก็เอาเจนอตซัดไปรัวๆครับ เทคนิคนี้คือเอาเจนอตซัดรัวๆ เพราะว่าเขาไม่ได้เล่นเสือไฟเนาะ แล้วก็เขาไม่มีตัวปีกครับ พอไม่มีตัวปีกดีๆปุ๊บเนี่ย เห็นปะ มันต่อย stun เรื่อยๆครับ ถึงจะไม่โดน damage เพราะจากพาราลมเราก็ยังใช้ skill สองที่ตีทะลุ skill สองมันทะลุได้นะ ทะลุทะลุอมตะของพาราลมได้ เจนอตเราก็เลยต่อยได้รัวๆ แบบนี้ครับ อันนี้คือวิธีแรกเนาะของเจใช้เจนอต วิธีนี้นี่คืออะไรนี่ ผมสารภาพกูจำไม่ได้ <laughs> ผมอัดมาสี่คลิปแล้วผมก็แค่โน้ตไว้ว่ามันคือคลิปที่ผมชนะแบบชนะเสือด้วย something ที่แบบน่าน่าสนใจ แค่นั้นเลยนะ เขาเอาปีกฟ้ามา มากับเสือน้ำอ่ะโอ้ผม เนี่ยผมบอกเลย กูเห็นเสือตัวเดียว กูสยองว่ามึงจะเอาเสือมีอีกสองตัวแล้ว ผมก็หยิบมาเลยครับสองตัวครับ ลิงแสงกับแพนด้าลม เป็นตัวเป็นเป็น combo counter เสือของผมนะ เอ่อ อะไร เอ๊ะผมจะเอาตัวฮิวมาสามตัวเลยเหรอ ฟีนิกซ์ไหม ใช่ปะรอบนี้ฟีนิกซ์ปะไม่มีเวลาแล้วสองวิ เออ ฟีนิกซ์จริง ตอนแรกคิดอยู่ เอ๊ะ ผมกดอาร์คน้ำเหรอวะ เพราะถ้าเกิดเขาแบน damage ลิงแสงไปอ่ะ ผมเหลือแค่แพนด้าลมมันไม่น่าไหวไง ผมเลยแบบชะงักชะงักอยู่ เอ๊ะ เมื่อกี้ คือจำไม่ได้ว่าณตอนนั้นอ่ะ ผมกดอาร์คน้ำไปเหรอ แต่เขาน่าจะได้เล่นลิง เล่น โอ้สามเสือ แบนไม่ถูกเลยดิ <laughs> มา เสือนะเป็นตัวที่ลบ debuff ได้ดี เอ้ย ลบ buff ได้ดี ลบ buff ได้ดี เฮ้ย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 ไอโยคิดอะไรอยู่ เออ <laughs> ตกใจเลยแบนฟีนิกซ์เหรอ โอเค เขามากับพาราลมนะ สองเสือพาราลม เสือแสงกับเสือลม ก็จะเป็นสายลบ buff แล้วก็ skill เร็วนะ สองเสือตัวนี้ ดูดิ นี่แพนด้าลมกูไม่ได้บางขนาดนั้นนะ แต่ว่าก็คือโดนแรงอะ ตอนนี้ฟีนิกซ์ลมกำลังพยายามเก็บ buff มาให้ได้ stack buff ส่วน buff ของฟีนิกซ์ลมต้องถึงขั้นสิบครับ จะได้แรงครับ ตอนนี้อยู่ที่ขั้นหกครับ เก็บ buff ไม่ขึ้นว่ะ เกิดอะไรขึ้นวะ อ๋อ เพราะว่าใช้พาราลมเนาะ buff buff ที่ได้มันจะน้อย เออสถานการณ์ดูไม่สู้ดีแล้ว แพนด้ากูจะล่วงแล้ว โอ้ฟีนิกซ์ไปแล้ว แพนด้า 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 ทำไงวะ เดี๋ยวชุบได้ปะเดี๋ยวลืม เกิดอะไรขึ้นในแมตช์นี้นะ แพนด้า แพนด้า ดีนะ ดีนะ แพนด้าลมล่อ แพนด้าลมล่อเสือ อันนี้ก็คือให้เห็นนะ แพนด้าลมล่อเสือได้ดีฮะ เห็นปะ ล่อแบบอยู่หมัด เอ้า แพนด้าตายด้วย ชิปหายแล้ว ยังไง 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 เออ ชุบได้ ชุบได้ เอา buff มา เอา buff มา เอา buff มา ไอ้เหี้ยโดนลบ buff อ่าโดนลบ buff ทำให้ buff ฟีนิกซ์หายไปหนึ่งครับ ตอนนี้ buff buff ตอนนี้ buff ฟีนิกซ์มาแล้วครับ เออฟีนิกซ์ skill ไปแล้วครับ ชุดใหญ่หนึ่งรอบ ฟีนิกซ์กำลังจะด้องอีกแล้ว ฟีนิกซ์กำลังจะด้องอีกแล้วอ่าฮิวขึ้นมาไม่ทัน ไม่ทันครับฮิวขึ้นมาไม่ทัน โอ้เดือดว่ะเดือด ยังไง ยังไง เอ้า เสือเขาตายหมดว่ะ วิน ผมรอชุบอย่างเดียว เอาไม่ต้องแล้ว รอ ทำไมผมไม่รอชุบวะ ไม่กี่หน้ารอชุบ เขาสู้อีกเหรอ เขาเขาชุบไม่ได้แล้วนะ น่า คือ อ๋อ เพราะ เพราะว่าเขาไม่ตีแพนด้าลมก็เลยไม่มีเคาน์เตอร์ ชีต <laughs> แต่เสือ แต่เสือตายหมดแล้วไงก็ แค่รอเวลาจบอะยังไงก็ชนะเลือดเนาะ เออ ก็นี่เป็นแพนด้าลมนะ ไปดูคลิป ที่สาม น่าจะเป็นแพนด้าอีกเหรอ โซลาต้าครับ โซลาต้าเล่นเสือไม่ค่อยน่ากลัวเท่าคีน่าเล่นเสือ นี่คือความจริง เนี่ยเห็นปะเสือมากูก็นี่เลยครับแพนด้าลมกับลิงแสงนะเขาพอลิงแสงปุ๊บเขามาด้วยเลยครับมังกรลม นะ แต่เขาจะมาเสือกับชุบอะดิ คือดีเคน้ำอ่ะมันชนะธาตุไฟมันจบได้เร็ว แล้วมันเก็บโซลาต้าต่อไม่ยากครับดีเคน้ำนะ แต่ก็ต้องคิดถึงเรื่องชุบชีวิตของนกแก้วแสงใช่ปะ หรือว่าเนี่ยผมก็คิดอยู่เจนอต คือดีเคน้ำมันไม่ได้ไม่ได้สู้เสือได้ดีขนาดนั้นมันสู้กับไฟได้ดีครับ แต่มันก็ไม่ได้ดีแบบมากอะเพราะว่า skill มัน burst เป็นชุดพอเสือตายปุ๊บมันลงจากเสือมาแม่งก็ ทำอะไรไม่ได้ต้องรอ mana เพื่อให้ดีเคน้ำ burst damage อีกทีหนึ่งมันจะ ค่อนข้างหลาย step แล้วกว่าจะไปยิงโซลต้าได้ก็คือ ยาวนานมาก อ่ะเราทำให้เขาชุบไม่ได้ก่อนนะโดยการปิดนกแก้วแสงเขาเขาปิดลิงผมครับตามคาด ก็เขาปิดลิงผมแต่เขาไม่ปิดมังกรตัวเองวะ เขาเล่นพารามืดอ๋อไม่ใช่ อ๋อเพราะมังกรลมมาฮิวเพราะว่าเขาโดนแบนนกแก้วแสงอ่าโอเค
Insufficient
ถูกต้อง เนี่ยฮะเสือเสือไฟก็จะวิ่งตามคีน่าเป็นหลักนะฮะเกือบทุกเกมเป็นอย่างนั้น คีน่าก็มีหน้าที่วิ่งล่อครับหน้าที่ของคีน่าตอนนี้คือวิ่งล่อเสือไฟให้โดนเจนอตต่อยไปรัวๆครับ อุ้ย อุ้ยตายคีน่าตายครับ เอ้าเจนอตเก็บเก็บได้หมดว่ะ โซลาต้าหนึ่ง วี เอส สามครับ คือมอนสามตัวแต่ไม่ใช่มอนโซลาต้าครับมอนผม เอาดิโดนมอนลุมตาย คือเขายอมอะไรเงี้ยเขาปล่อย เอ้ยยังเอาเหรอ โอ้สู้จนใจขาดดิ้น อ่ะก็จะเห็นว่ามันฮิวไม่ทันเนาะเพราะเป็นโซลาต้า เออทำให้คอมเนี่ยเล่นง่ายแพนด้าลมดึงได้ดีเจนอต พอแพนด้าลมมันดึงได้ระดับหนึ่งแล้วเสือตัวหนึ่งมันตีผมใช่ไหมเจนอตก็ทำหน้าที่ได้เต็มที่ อ่ะ สำหรับคนที่ยังมีปัญหาเรื่องเสือเนาะเจนอต เจนอตแพนด้าเจนอตแพนด้านะฮะทีเด็ดถ้าไม่มีลิงแสงก็เอามังกรน้ำมาครับมังกรน้ำแต่ผมไม่ได้ใช้นะผมใช้ลิงแสงเอา อ่ะ เนี่ยเห็นปะพอเจอเสือตัวหนึ่งปุ๊บมาโอ้ยเขามีจอกเก้าหาง จอกเก้าหางเนี่ยน่ากลัว แล้วเขาเป็นคีน่าเขาเล่นสองเสือกับจอกได้ ไม่ต้องเน้นฮิวหนามากเน้นทำ damage burst โถมให้เร็ว ใช้คีน่าติดปีกต่อเวลา ต่อเวลาช่วงแรกให้โถมได้นานขึ้น เป็น comp ที่น่ากลัว กดไม่ทันแล้ว <laughs> อืม น่ากดอ๋อเขาพาราลมไป เขาพาราลมไปผมแล้วนกแก้วน้ำมา แล้วก็กาโร่กับเจนอสจะเป็นตัวที่ทำ damage ได้ดีมากๆกับ เสือ ส่วนลิงเนี่ยเอามาล็อกขา กดมังกรลมมาผมแบนจอกไปครับผมกลัวแม่งโถมคือผมกลัวเขาโถมหนัก จอกเป็นอะไรที่แบบขโมยขโมย buff เราน่ากลัวจริงๆอ่ะเขาปิดเจนอสว่ะ แต่เขาแต่ผมมีพาราไฟผมก็อาจจะปิดนกแก้วตัวเองได้ ถ้าเกิดเขาปิดพาราไฟผมผมก็จะต้องปิดไม่เจนอสก็ต้องกาโร่เนาะก็อาจจะปิดเป็นกาโร่ผมว่าเจนอสดีกว่ากาโร่ในการเคาน์เตอร์เสือ แมตช์นี้ก็จะได้เห็นกาโร่กับลิงแสงเนาะ แมตช์สุดท้ายเนาะ แมตช์สุดท้ายของคลิป อ่าใส่ปีกไป damage เขาเดือดอยู่ดีนะ เนี่ยเห็นป่ะพอกาโร่มัน fear ได้แล้วแบบทุกอย่างง่ายเลย แล้วก็ ลิงอ่ะถึงมันจะล็อกขาแล้วโดนลบทิ้งจากมังกรลมนะ แต่มันก็กดล็อกซ้ำได้ไง เออไม่จำเป็นจะต้อง ล็อกทีเดียวนี่ มังกรลมมี cooldown หกวิ โอเคลิงแสงตายแล้วครับแต่ก็ไม่น่าเป็นปัญหานะ ไม่น่าเป็นปัญหาเดี๋ยวกาโร่น่าจะเก็บงานได้ อ่ะไปละ จบแล้วอย่างงี้จบแล้วจบแล้วยอมดิ ลบไปอีกไป อ่าเห็นปะจบแล้ว โอเคก็ ทั้งหมดนะฮะสี่คลิปก็จะเป็นแนวทางของการเคาน์เตอร์เสือที่ผมใช้ทุกวันนี้เนาะเราก็จะเห็นว่าผมใช้เป็น J-Not กับ Panda ลมอ่ะมาดูดู Panda ลม Panda ลม ผมแก้ stat มาเนาะจากพลังแสนเก้าเหลือแค่แสนแปด จำใจเลือดเหลือแค่หกหมื่นเจ็ดนี่นะ สมุด ผมแก้เป็น cri rate ไปแล้วนะ เออ ตอนแรก cri rate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในคลิปก็คือตอนที่อัดคลิปอะ cri rate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยังผมยังไม่ได้แก้ตรงนี้ ผมเพิ่งแก้ไม่เมื่อวานเองมั้งเออหรือวันก่อนสองวันก่อนอะไรเงี้ยเออซึ่งมันจะมันในคลิปอะคือ cri เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แน่ๆเราเล่นได้ เออพลังก็ประมาณนี้แหละ แต่เจนอตผมจะตึงๆหน่อย เจนอตผมโหดอยู่ ก็แต่ตัว damage คุณก็ต้องทำให้มันโหดอะเออถ้าถ้ามันไม่โหดมันก็ก็ได้ก็ได้ตาม rank ต้องบอกงี้เนาะ พลังมันก็คือตาม rank อะถ้าเกิดอยากขึ้นมาสูงก็ต้องอัดแผ่นผมเนี่ยถ้าผมจะเอาขึ้นไปสูงกว่านี้อีก rank ผมจะขึ้นไปแบบ สามดาวแดงสี่ดาวแดงอะไรเงี้ยขึ้นไปอ่ะผมก็ต้องอัดแพนด้าขึ้นไปอีก แล้วก็ต้องฝึกดาบให้คมกว่านี้ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ประมาณสองดาวแดงบวกลบแถวๆนั้นนะ โอเคก็ทั้งหมดของคลิปวันนี้นะครับขอให้ทุกคนไปเคาน์เตอร์เสือกันอย่างสนุกนะจ๊ะแพนด้ากินเสือได้ผมเพิ่งรู้วันนี้ นะจ๊ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเราเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ